สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ วันนี้เช้าวันที่ 22 พฤศจิกายน แม่กุ้งจะมาอัปเดตแม่ที่อุ้มท้องคลอดเดือนหน้าเนาะ ของลูกค้าบ้านหนองลาด ที่จองไว้ 30 ตัวก็จะประมาณสามแม่ สามแม่ แล้วก็คุณพี่โยนาเนาะ เพราะว่าเดือนหน้าจะมีคลอดสี่แม่ อาจจะให้หนองลาดสามแม่ แล้วก็อีกหนึ่งแม่ก็จะเป็นของพี่โยนาเนาะ พี่โยนาอุดร อันนี้ก็คือนี่เห็นไหม กำหนดคลอดก็คือกลางเดือนหน้า สามแม่ ท้องใหญ่มาก สองตัว หนึ่ง สอง แล้วก็แม่ที่สาม อันนี้จะเป็นแม่สาว ส่วนอีกแม่หนึ่งจะอยู่ฝั่งทางนู้นเนาะ จะอยู่โซนข้างหน้า โซนข้างหน้า โซนทางนู้น อยู่ซ่องยืน เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะมีซ่องคลอดอยู่สี่ แต่ว่าตัวนั้นนะคลอดเมื่อวันที่ 14 จะเป็นแม่แท้งเนาะ ที่เป็นคลอดวันที่ 14 คลอดแล้ว คงเหลือ 11 ตัว นี่ลูกหมูนอนกองกัน เพิ่งล้างคอกให้เพิ่นแล้ว เพิ่นก็เลยมานอนกองกัน อันนี้ลูกหมูเกิดวันที่ 14 วันนี้วันที่ 22 กะ 8 มื้อเนาะ 8 วันแล้ว ลูกหมู 8 วัน ยังไม่ได้ฉีดธาตุเหล็กเข็มที่ 2 เนาะ เพิ่งจะฉีดเข็มแรก <laughs> เพิ่งจะฉีดเข็มแรก เข็มที่ 2 ก็น่าจะประมาณนี่แหละเนาะ บ่มื้อนี้ก็อาจจะพรุ่งนี้ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน แต่ว่ามื้อนี้ฉีดบ่ทันแล้ว มื้อนี้สายแล้ว น่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวฉีดธาตุเหล็กเข็มที่ 2 2 ซีซี หลังจากนี้ไปก็ได้ 10 มื้อ 10 วัน เป็นต้นไปก็จะหัดให้เพิ่นเลียราง แล้วก็จะดูเนาะ จะดูอัณฑะของตัวผู้ ตัวผู้จะมีสามตัว ก็จะพิจารณาตอน สำหรับบางคนก็อาจจะตอนตั้งแต่ 7 วันเนาะ คลอดได้ 7 มื้อ อันนี้ก็ความสะดวก แต่ว่าแม่กุ้งนั่นจะประมาณ 10 วันขึ้น 10 วัน 11 12 13 14 โดยประมาณ จะเบิ่งจากรูปลักษณะของอัณฑะเพิ่นเนาะ เพราะว่าแม่กุ้งต้องให้พ่อบ้านจับช่วย เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำเองคนเดียวไม่ได้เนาะ บ่ถนัดไหม ถนัดไผถนัดมัน 14 มื้อนี่ก็ถือว่าเยอะเนาะ หลายวันอยู่ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งความสมบูรณ์ของอัณฑะ ส่วนมากนี่แม่กุ้งจะประมาณ 12 มื้อ 11 12 มื้อ จะง่ายเนาะ จะง่าย ถ้าเกิน 14 ไปเนี่ย อาจจะเฮ็ดให้เลือดเพิ่นออกหลายนะ เลือดเพิ่นออกหลาย แต่ถ้าตอนได้ 7 มื้อนี่ก็ดีเนาะ เพราะว่าเลือดจะบ่ค่อยมี แล้วก็แผลหายเร็ว แต่ว่าลูกหมูเฮาอาจจะตัวน้อย จับยาก ไข่ก็จะเล็ก แม่กุ้งเลยบ่ถนัดเนาะ แม่กุ้งถนัดแบบพอดี พอดีงาม <laughs> ไม่ใหญ่จนเกินไปและก็ไม่เล็กจนเกินไป อันนี้ก็คือลูกหมู 8 มื้อเนาะ 8 มื้อเพิ่นคลอด 14 14 15 16 17 18 19 20 22 ใช่เนาะ 8 วัน แม่เพิ่น แม่แท้งยังอ้วนใหญ่คือเก่า แม่เพิ่นกะยังทรงเดิมๆ เนาะ ถึงขนาดเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกหย่านมแล้วก็บ่เคยเห็นเพิ่นผอมตัวนี้ เดี๋ยวรอบหน้าแม่กุ้งจะผสมเป็นลาดจะไว้เนาะ ทับอีกเทื่อนึง จะเก็บสายเลือดแม่เพิ่นไว้ เพราะว่าแม่กุ้งมักก็คือหนึ่งก็คือทรงเพิ่นน่ะบ่ผอม เลี้ยงลูก ลูกหย่านมก็บ่ผอมเนาะ ผสมแล้วก็ทรงเหมือนเดิม รูปลักษณะเหมือนเดิม เป็นผลดี ผลดีหยัง เวลาเฮาปลด เวลาเฮาปลดนี่ก็เฮ็ดให้เพิ่นบ่ผอม ทรงก็ยังคือเก่า ก็จะเป็นราคาเนาะ จะเป็นราคา น้ำหนักก็ไม่ลดนี่แหละเนาะ แต่ถ้าเกิดเฮาเอาแม่พันธุ์ที่แบบว่าเลี้ยงลูกแล้วผอมคม เวลามีปัญหาเฮาปลดน่ะ จะบ่ค่อยได้ราคา เพราะว่าน้ำหนักเพิ่นบ่ได้ อันนี้ก็ถ้าเกิดพ่อค้ามาดูก็คือว้าวเลยเนาะ ว้าว <laughs> ว้าวเลย เพราะว่าเพิ่นบ่ผอม ถึงจะเลี้ยงลูกเพิ่นก็ยังตันอยู่คือเก่า น้ำนมก็ดี น้ำนมก็ดีเนาะ น้ำนมนี่ก็บ่แม่นว่าแม่อ้วนแล้วน้ำนมบ่ดี อันนี้ก็คือดีเนาะ ดี นี่ ทรงเพิ่น เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวจะผสมเป็นสาย 75 สำหรับใครที่มักนำก็ค่อยติดตามเบิ่งคลิปกันไว้เนาะ ตอนนี้ก็ยังดอก อีก 4-5 เดือนข้างหน้านะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าผสมเป็นสาย 75 แล้วเพิ่นจะได้จักตัว เพิ่นจะจักตัว แม่กุ้งจะแบ่งบ่ อนาคตเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน บางทีอาจจะเยอะเกินไปก็อาจจะมีแบ่งเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือยัง เฮามาเบิ่งแม่พันธุ์ต่อ นี่เห็นไหม ท้องกลมเนาะ นมก็ยังบ่ทันได้เริ่มตั้งเต้าปานใด เพราะว่ายังอีกโดนอยู่ เห็นไหม เพิ่งจะ มื้อนี้วันที่ 22 ก็กลางเดือนหน้าเนาะ 22 วันที่ 2 วันที่ 12 เหลือ 20 กว่ามื้อ แต่ดูแล้วก็ท้องใหญ่เนาะ ท้องใหญ่มาก เห็นไหม ท้องย่อน ตัวนั้นก็ท้องย่อน ย่อน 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 ของลูกค้าบ้านหนองลาด 30 ตัวและคุณพี่โยนาเนาะ สี่แม่ เดือนหน้านี่รอลุ้นแบบจุใจไปเลยก็คือสี่แม่พร้อมคลอด อีกแม่หนึ่งอยู่โซนทางพุ้น บ่ย่างไปเบิ่งดอกเนาะ บ่ย่างไปเบิ่งดอก มันสิเป็นคลิปที่ยาวเกินไป <laughs> อันนี้แม่สาว แม่สาวก็ยังท้องใหญ่ จั่งค่อยมาลุ้นกันว่าแม่สาวจะคลอดง่ายหรือคลอดยาก สายพันธุ์ของแม่กุ้งนี่เป็นจั่งใดเนาะ แม่สาวน่ะจะมีปัญหาบ่ ค่อยติดตามกันไปยาวๆ มื้อนี้ก็มาอัปเดตสำหรับแม่พันธุ์ของลูกค้าที่ จองไว้ จองไว้รอคลอดเนาะสำหรับลูกค้าบ้านหนองลาด แล้วก็คุณพี่โยนา เดี๋ยวเดือนหน้ากลางเดือน เดี๋ยวจะค่อยมาอัปเดตว่าสี่ตัวนี่สี่แม่นี่ เพิ่นจะได้ลูกจักตัวเนาะจะได้คนละเท่าไหร่ แล้วจะลูกหมูจะเป็นแบบไหน งามบอลูกหมูแม่กุ้งนี่เป็นยังไงถูกตาต้องใจเข้าตา หลาย ๆ คนบอ FC ที่เขามาติดตามไหมต้องการลูกหมู ถ้ายังตัดสินใจบ่ได้ก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะดูกันไปยาวๆ เพราะว่าแม่กุ้งจะอยู่ตรงนี้อยู่กับเพื่อนๆไปอีกนานไปอีกนานคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้า อัปเดตลูกหมูแม่พันธุ์เหมือนเดิมคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า